สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปริมฟาร์มเกษตรอีกเช่นเคยในคลิปนี้นะคะ วันนี้ปริมจะแนะนำสินค้าของ เอฟ เค ที่ใช้แก้ปัญหาโรคมะพร้าวใบไหม้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทราบก่อนนะคะว่ามะพร้าวใบไหม้เนี่ยเราจะดูยังไงหรือมันมีสาเหตุเกิดจากอะไร โรคใบไหม้นะคะ ปกติแล้วที่เกิดจากเชื้อราเนี่ยในอากาศจะมีเชื้อราที่ฟุ้งกระจายอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ดีในสภาวะแวดล้อมหรืออากาศที่หนึ่ง จะมีฝนนะคะ มีฝนแล้วก็มีอากาศเย็นสลับกับมีความชื้น พร้อมกันนั้นแล้วก็อบอุ่นตอนกลางวันนะคะ ยิ่งถ้ามีหมอกลงในตอนเช้ายาวนานไปจนถึงประมาณปกติหมอกลงหกโมงเจ็ดโมงก็น่าจะหยุดแล้วนะคะ แต่ถ้าหมอกลงไปจนถึงแปดโมงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีสภาวะที่ทำให้โรคที่เกิดจากเชื้อราแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะกับมะพร้าวนะคะ จะสังเกตว่ามะพร้าวก็ปลูกห่างนะไม่ได้ปลูกทีแล้วอากาศก็ลมโล่งโปร่งสบายทำไมถึงเกิดโรคเชื้อราได้นะคะ ปกติแล้วถ้าโรคเชื้อราได้ลงในในแปลงมะพร้าวส่วนใหญ่มักจะเกิดจากโครงสร้างของดินบริเวณนั้นก็คืออาจจะขาดในการ ความสมดุล แล้วก็ทำให้ต้นมะพร้าวนี่อ่อนแอเพราะอ่อนแอเนี่ยเชื้อราที่มันมีอยู่แล้วล่ะในอากาศนะคะปลิวมาลงมันก็จะเริ่มติดจากต้นที่หนึ่งไปต้นที่สองต้นที่สามต้นที่สี่ท้ายที่สุดแล้วก็คือลามไปทั้งแปลงเลยนะคะแล้วหากในสวนมะพร้าวมีการปลูกพืชแซม ไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือมะนาวสมมติอยู่ในแปลงเดียวกันนะคะอันนี้ก็จะติดโรคเหมือนกันแล้วที่สำคัญเวลาเวลาติดระยะแรกเนี่ยถ้าเราไม่เดินสำรวจแปลงเราจะไม่รู้เลยนะคะว่าเป็นโรคเชื้อราหรือโรคใบไหม้เพราะว่าเวลามันลงในระยะแรกเนี่ยไม่ได้ลงให้เห็นทั้งต้นอาจจะลงเป็นหย่อมๆเหลืองบ้างเอ่อเป็นรูปจุดๆนะคะที่ผิวใบท้ายที่สุดนะคะพอเราเผลอก็ลามไปมากมายจนบางทีถ้าเชื้อราลงยอดแล้วนะคะเป็นโรคใบไหม้ที่เริ่มจากยอดหรือว่าบางทีลงรากนี่ก็คือแก้ไม่ทันแล้วนะคะดังนั้นมะพร้าวกว่าจะปลูกได้กว่าจะเจริญเติบโตได้นี่ก็ใช้เวลาพอสมควรวันนี้ปริมมียามาแนะนำสำหรับโรคมะพร้าวที่เป็นใบไหม้นะคะตัวที่หนึ่งเลยนะคะก็คือตัวนี้ คือ ไอ เอส นะคะ ไอ เอส ตัวนี้เป็นสารอินทรีย์นะคะ กลิ่นจะไม่ฉุนหรือพูดง่ายๆแทบไม่มีกลิ่นเลยนะคะตัวยาจะเป็นน้ำสีดำๆ ไอ เอส ตัวนี้สกัดมาจากพืชนะคะเพื่อใช้ในเรื่องของเทคนิค Ion Control คือเรื่องของการสร้างประจุลบประจุบวกในแปลงที่เวลาเราพ่นลงไปนะคะทำให้เชื้อราไม่สามารถจะแตก เจริญเติบโตนะคะหรือว่าแตกสปอร์ลอยไปในอากาศได้ดังนั้นตัว ไอ เอส ตัวนี้นะคะเวลาพ่นคือเราสามารถ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องพ่นจี้ไปที่ต้นมะพร้าวที่เป็นโรคใบไหม้นะคะเราอาจจะสเปรย์ให้มันฟุ้งไปกับอากาศแต่ที่สำคัญเวลาเราพ่นให้พ่นให้ให้ทั่วแปลงหรือว่าพ่นในบริเวณที่เราต้องการที่จะ จำกัดนะคะบริเวณไม่ให้มันฟุ้งกระจายหรือว่าแพร่ระบาดของเชื้อรานั่นเองนะคะตัว ไอ เอส เวลาพ่นลงไปนะคะมันจะทำงานภายในสามวันเราจะสังเกต ว่ามันดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นนี่ได้ภายในเจ็ดวันนะคะสำหรับสำหรับมะพร้าวก็จะอาจจะใช้เวลานานกว่าเจ็ดวันแต่ถ้าเป็นเป็นพืชอื่นเนื่องจากไม่ใช่ไม้ยืนต้นถ้าเป็นพวกผักอะไรพวกนี้สามวันก็สามารถดูอาการได้นะคะแต่ว่ามะพร้าวเนี่ยเวลาเราพ่นลงไปแล้วเนี่ย สังเกตว่าเชื้อราเขาจะเริ่มหยุดก็คืออาการใบไหม้ที่ใบ จะไม่แพร่ขยายเป็นวงกว้างแต่ว่าถามว่าเมื่อมีใบไหม้แล้วเนี่ยมันจะกลับมาเขียวได้อีกไหมนะคะอันเนี้ย การกลับมาเขียวไม่เกี่ยวข้องกับเชื้อรานะคะการกลับมาเขียวได้มันอยู่ที่การบำรุงให้ต้นมะพร้าวสามารถที่จะถอดยอดแตกยอดแล้วก็กลับมาเจริญเติบโตได้อีกครั้งมันจะเป็นตัวนี้ค่ะมันคือตัว เอฟ เค หนึ่ง เอฟ เค หนึ่ง เป็นหมวดปุ๋ยนะคะธาตุหลักธาตุเสริมพร้อมสารจับใบในกล่องเดียวกันซึ่ง เอฟ เค หนึ่ง จะทำหน้าที่ในการให้มะพร้าว สามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วกลับมาเขียวได้ ตัวใบไหม้ที่ไหม้ไปแล้วค่ะเวลาที่มะพร้าวเขาถอดยาวขึ้นไปเนี่ยอาการใบไหม้จะค่อยๆจางลงแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่ามันจะหายจากอาการไหม้นะคะเพราะว่าตัวใบไหม้มันโดนโรคราเขาทำลายแล้วดังนั้นเราต้องรอให้มะพร้าวเขาถอดยอดแล้วก็เจริญเติบโตได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งดังนั้นโดยเฉพาะมะพร้าวนะคะแนะนำให้ใช้ตัว ไอ เอส ร่วมกับ เอฟ เค หนึ่ง นะคะจะเห็นผลดีที่สุดหรือ หากใครนะคะอยากจะแยกใช้ก็อาจจะฉีดตัว ไอ เอส ยับยั้งเชื้อราไปก่อนในระยะ หนึ่งถึงสาม วันหลังจากนั้นสักประมาณวันที่สี่ที่ห้าเราก็สามารถพ่นตัวปุ๋ยตามไปด้วยได้นะคะซึ่งตัว เอฟ เค หนึ่ง เนี่ยจะ พ่นไปแล้วเราจะเห็นความต่างว่ามันจะเขียวขึ้นดีขึ้นยอดจะเดินดีขึ้นถ้ายังไม่อยากทดสอบกับมะพร้าวเราสามารถฉีดพ่นลงไปที่ผักพืชต่างๆนะคะก็จะเห็นความแตกต่างของการเจริญเติบโตของพืชที่สำคัญตัว เอฟ เค หนึ่ง สร้างภูมิคุ้มกันให้กับพืชด้วยกลับมาที่เชื้อรานะคะเชื้อราบางคนสงสัยว่าเกิดจากอะไรทำไม ทุกๆปีไม่ไม่เห็นเป็นมากขนาดนี้มันอยู่ที่สภาวะอากาศนะคะแล้วก็โรคในแต่ละปีมันจะหนักจะแรงไม่เท่ากันปีนี้โรคเชื้อราหรือโรคใบไหม้นะคะไม่ได้ลงแค่มะพร้าวลงไปหลายพืชมากนะคะแล้วก็เวลาเป็นถ้าสวนเรานะคะ อ่อนแอปุ๊บเวลามันมากับฝนมากับลมมากับอากาศแบบนี้ปลิวมาลงสวนเราสวนเราก็มีโอกาสติดทั้งสวนนะคะถ้าเพื่อนข้างเคียงเป็นนะคะสภาพอากาศที่ยังเป็นแบบนี้อยู่มันก็จะมีโอกาสนำพาเชื้อรานะคะที่ก่อให้เกิดโรคใบไหม้เข้ามาลงแปลงของเราได้มากขึ้นดังนั้นแล้วนะคะ สามารถที่จะฉีดป้องกันไว้ได้หากเราเดินสวนของเรานะคะ กว่าจะถึงสวนของเราถ้าเราเจออาการโรคใบไหม้แบบนี้ในพืชอื่นๆ ก็สามารถที่จะฉีดตัว ไอ เอส ร่วมกับ เอฟ เค หนึ่ง ป้องกันไว้ได้เช่นกันนะคะอ้ออีกนิดนึงนะคะตัว ไอ เอส ตัวนี้ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท หนึ่ง ลิตร ผสมน้ำได้ที่ สี่ร้อย ลิตร เอฟ เค หนึ่ง กล่องนี้นะคะ เอ่อ สองพัน กรัม ผสมน้ำได้ที่ สี่ร้อย ลิตร เช่นกัน แต่ตัว ไอ เอส นะคะสำหรับลูกค้าที่ทำมากกว่า ห้า ไร่ หรือว่าอยากจะซื้อไปแล้วก็ใช้กับหลายๆพืช หรือบ้างหรือไม่เราก็พ้นซ้ำๆพ้น <laughs> พ่นซ้ำๆนะคะ หลายทีอาจจะเก็บไว้ได้นานแต่ราคาประหยัดก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ ไอ เอส คันนี้ขนาด สาม ลิตรนะคะ สาม ลิตรตัวนี้ราคาเพียง เก้าร้อย บาท ตัวนี้จะผสมน้ำได้ที่ หนึ่งพันสองร้อย ลิตร หรือ หก ถังนั่นเองนะคะ สนใจสั่งซื้อสินค้าจากฟาร์มเกษตรนะคะ โทรมาได้ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง แปด หก หนึ่ง สี่ หรือจะแอดไลน์ ไอ ดี ก็ค้นคำว่าฟาร์มเกษตรมาได้เลยนะคะ ผ่านเพจก็ได้เพจ Facebook ก็ค้นคำว่าฟาร์มเกษตรเป็นภาษาไทย หรือจะสะดวกกว่านั้นนะคะ สั่งซื้อผ่าน Lazada ก็ได้สำหรับใครที่มีคูปองส่วนลดกับ Lazada เข้าไปที่ Lazada ค้นคำว่าปุ๋ย เอฟ เค หรือ ไอ เอส ก็จะเจอสินค้า หรือค้นคำว่าร้านฟาร์มเกษตรก็ได้นะคะ ที่สำคัญสินค้าของฟาร์มเกษตรทุกตัวจัดส่งให้ลูกค้าฟรีถึงบ้านกับเคอรี่ขนส่งจะได้รับของที่รวดเร็วนะคะ และก็มีบริการเก็บเงินปลายทางเมื่อได้รับของค่อยจ่ายเงินให้กับพนักงานของเคอรี่ได้เลย สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อมาหาเปรมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ